ขึ้นแล้ว โอ้โหมาถึงก็ขนกันเลย สวัสดีลูกเพจอีเต้ยอีจันทุกคนจ้า วันนี้มาถึงที่จังหวัดสระแก้วแล้วนะครับภารกิจปิดจ็อบของการส่งแอลกอฮอล์เจลนะครับ เสียงชัดเจนภาพชัดเจนดีนะตอนนี้ทีมอีเต้ยอีจันนะครับมาถึงที่จังหวัด สระแก้วกันแล้วนะครับอยู่ที่ ศาลากลางนะครับศาลากลางจังหวัดสระแก้วอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการเลยนะครับ6 ล้อก็เพิ่งมาถึงเลยนะครับปิดจ็อบแล้ว5จังหวัดภารกิจส่งแอลกอฮอล์เจลวันนี้เป็นท่านรองผู้ว่านะครับมาต้อนรับทีมอีเต้ยอีจันด้วยนะครับแล้วก็พาทีมพี่ๆอาสาตรงนี้นะครับมาขนแอลกอฮอล์เจลอันเนี้ยก็มาลงตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายละนะครับ5จังหวัดปิดจ็อบที่นี่นะครับ สวัสดีนะคะสวัสดีลูกเพจทุกคนครับ พี่อารมณ์ฮอตสวัสดีจ้าเสียงภาพชัดเจนดีเนาะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังขนอันนี้จะขนลงหมดเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นจุดสุดท้ายละ2วันนะฮะปิดจ็อบเรียบร้อยสำหรับภารกิจตรงนี้ก็เมื่อวานไปที่จังหวัดจันทบุรีระยองแล้วก็ตราดมานะครับแล้วก็วันนี้ก็มาที่เฮ้ยไม่ใช่ เมื่อวานไปที่ ชลบุรี ระยองแล้วก็จันทบุรีนะครับวันนี้มาที่ตราดแล้วก็จังหวัดสระแก้วนะฮะ2จังหวัดนะ5จังหวัดภาคตะวันออกนะครับมาพร้อมกับพี่เอกคนขับรถนะฮะขอบคุณมากๆครับพี่พกนะครับไฮโซพกที่สนับสนุนแอลกอฮอล์เจลตรงนี้ให้อีจันนะครับมากระจายต่อผ่านทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่อุ๊มากๆรถ6ล้อคันใหญ่นี่นะครับเราแบกแอลกอฮอล์เจลมา แบบเยอะเลยนะครับแบกมาด้วยความหวังมาส่งต่อกำลังใจให้กับทีมภาคตะวันออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมาลงที่จังหวัดต่างๆนะครับเป็นจุดเป็นจุดจังหวัดละที่นะครับก็เป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดจากนั้นหน่วยงานก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อนะครับ เมื่อกี้มีฝนตกลงมาด้วยครับลูกเพจแต่ตอนนี้ฟ้าเปิดละ ระหว่างทางมาฝนตกไหมพี่เอก ตก <laughs> ทางกูพะ แดงเลยของหนูก็แดงเหมือนกัน <laughs> เส้นทางมาค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับรถสีขาวมา เหลือช่องทางเดียว พี่จันเราเชื่อ
พี่เป็นพี่อันนี้พี่เอ๋พี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายชื่อพี่แป๊ก
พี่เอ
แต่พี่แป๊กไม่มา
อ๋อ เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยเพราะว่ายังเหลืออีกนิดนึง สวัสดีนะครับคุณลูกเพจครับภารกิจปิดจ็อบนะจ๊ะ
นี่ถ่ายเธอไปคุยกับผู้ว่าหน่อยไหมก็นิดหน่อย เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ท่านผู้ว่ากำลังจัดแจงของ
เต้ยเป็นไงมั่ง5 จังหวัดสายตะวันออก
สนุกดี
<laughs> ทุกอย่างรวดเร็วนะลงปุ๊บเคลื่อนที่ลงปุ๊บเคลื่อนที่ โอเค
ของให้เล่าให้ฟังก็ได้
อืม
ก็จัดการเรื่องเยอะ
<laughs> เราประสานสติงเกอร์ก็โชคดีได้พี่นักข่าวต่างจังหวัดเนาะที่เขาคอยช่วย อันนี้จะเป็นพี่เอ๋นะครับเป็นนักข่าวของอาจารย์เราด้วยนะครับของจังหวัดสระแก้วแล้วก็เสื้อสีเหลืองเป็นท่านผู้ว่า
ลองท่านลอง
ท่านรองผู้ว่า ฮะจะคุยกับท่านเหรอ
ท่านลองครับท่านลองทักทายลูกเพจอีเต้ยอีจันหน่อย
ทักทายลูกเพจหน่อยไลฟ์
ทักทายลูกเพจอีเต้ยอีจันนะไลฟ์สดอยู่
อ๋อครับครับสวัสดีครับ นะครับเพจเต้ยจันนะครับ
<laughs> ครับผมสถานการณ์ที่ สระแก้วโควิดเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ100นะครับ
ประมาณ 100
เฉลี่ยต่อวันประมาณ100นะครับ แล้วก็
ลดลงหรือเพิ่มขึ้นครับ
ลดลง
ลดลงนะครับผมเยี่ยมเลย
เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับก็ประกอบ ด้วยจาก ที่ลดลงก็เนื่องจากนโยบายของทางจังหวัดที่พยายามที่จะฉีดวัคซีนหรือแม้กระทั่งในการที่จะช่วยกันดูแล ตัวเองของพี่น้องนะครับ
ครับผม
ก็ เราก็พยายามจะทำ ก็ต้องขอบคุณทางเพจเต้ยจันนะครับที่ได้กรุณามอบนะครับ
ครับผม ครับ
อีกเยอะเลยค่ะ
แอลกอฮอล์เจลนะครับ
เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับผมว่ามันจะช่วยได้เยอะในการ
อืม
ป้องกัน
ครับผม
หลังจากที่ทางเพจเต้ยจันมอบให้แล้วนะครับทางจังหวัดก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะส่งมอบต่อไปโดยใช้จริงเลย ทางจังหวัดก็จะไม่ได้เก็บไว้เลย
อืม
ก็จะเป็นหน่วยที่ใกล้ชิดกับพี่น้องมากที่สุด
ดีเลยครับ ครับผมเครื่องมือต่อสู้ในสนามสมรภูมิโควิด
ถูกครับอันนี้เหมือนโล่เหมือนโล่
ครับนะเอาไว้ป้องกันเป็นโรคครับผมท่านผู้ว่าขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ตอนนี้พี่เขาก็กำลังขนกันอย่างขมัดครับขยันขันแข็งเลยอันนี้พี่เอ๋นะครับพี่เอ๋เป็นอีจันพื้นที่สระแก้วเนาะอีจันพื้นที่สระแก้วเป็นไงบ้างพี่เอ๋วันที่พี่เมย์ติดต่อกันเข้ามา
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า
<laughs>
คือเราก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับ
ครับผมอ๋อโอเค
เราก็จะได้ส่งต่อให้
ครับ
ได้ใช้ ได้อย่าง
สุดยอดมากๆครับผม
ตรงนี้ไม่ต้องตั้งเดี๋ยวแขกก็ตั้งในนี้เลยได้แขกก็ตั้ง
เดี๋ยวพามาดูมุมนี้บ้างดีกว่า เดี๋ยวพี่เขาจะมาไว้ตรงนี้ <laughs> เอาไว้ตรงไหนเอ่ย ปึ๊บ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  ตะกี้รองท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับก็บอกว่าอันนี้ก็เหมือนโล่นะครับโล่ในสมรภูมิโควิด เอาไว้ป้องกันนะครับเนาะตอนนี้ใครๆก็ต้องการนะครับใครๆต้องการนะฮะตอนนี้เหมือนเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญมากๆไปแล้วนะครับทุกเพจ ขาดไม่ได้กับแมสอีกนะครับกับแมสอีก สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้เลยนะครับทุกเพจยังหมื่น ถึงแม้ ทางสบคจะประกาศเป็นเลขมาแล้วก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่ดีนะครับอันนั้นเป็นผลแบบ วันนี้ 11,000 นะครับวันนี้รู้สึกว่าจะ 11,000 แต่ว่า เป็นผลที่แบบ RT-PCR นะครับเป็นผลจากแลบนะฮะแล้วก็ผลจาก Antigen Test Kit อีก 4,000 กว่าก็ประมาณ 15,000 15,000 16,000 โอ้โหก็ยังเยอะอยู่สถานการณ์ก็ยังไม่แน่นิ่งไม่น่านอนใจนะครับดูเหมือนนิ่งๆแต่ก็นะ ยังวางใจไม่ได้กาดอย่าตก ถ้ากาดตกก็ยกขึ้นมาใหม่นะครับกาดตกก็ยกขึ้นมาใหม่เนาะเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วเราก็ป้องกันอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับลูกเพจทุกคนนะครับอะไรที่ช่วยเหลือกันได้ในนาทีนี้ก็จะช่วยเหลือให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะช่วยกันได้เลยนะฮะ ภารกิจตามหาคนพลัดพรากจากกันของอีเต้ยอีจันก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโรคเหมือนกันนะครับทุกอย่างเท่าที่จะทำได้6 เดือนที่เว้นระยะห่างเว้นระยะในการตามหาคนกันเข้าไปก็เพราะโควิดมันพีคสูงขึ้นนี่แหละนะฮะ ก็พยายาม คิดหาวิถีทางต่างๆแต่ว่าในช่วงที่มันพีคสุดๆพีคมากๆเลยเราทำอะไรไม่ได้นะครับเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องหยุดนะครับหยุดแล้วก็มาร่วมมือกับทางอีจันทำโครงการสู้ภัยโควิดไม่ว่าจะเป็นอาหารด่วน ส่งยาด่วนส่งออกซิเจนด่วนใดๆต่างๆนานาที่ช่วยเหลือกันได้นะครับก็จะช่วยกันทำกล่องกำลังใจทำกล่องนมส่งเตียงสนามส่ง PPE เพื่อด่านหน้านะครับ ช่วยคนป่วยช่วยด่านหน้าทำให้ได้เยอะที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะทำกันได้ก็ทำกันไปนะครับพอในวันหนึ่งที่ มีการปลดล็อกแล้วและโควิดมีซาขึ้นมานิดนึงละนะครับเราก็จะ คิดแผนในการออกทำหน้าที่ของเราต่อด้วย ภายใต้การควบคุมโรคของเรานะครับเนาะ มีการปลดล็อกATK นะครับให้ขายในร้านยาให้ขายในร้านค้า เราก็จะนำตรงนั้นนั่นแหละนะครับ เอาไปตรวจในเบื้องต้นวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์แมสระยะห่างอันนี้เราก็คำนึงถึงตลอดในภารกิจของเรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับลูกเพจนะครับตอนนี้ก็ขนลงเสร็จแล้วนะครับภารกิจปิดจ็อบที่สระแก้วของเรา5จังหวัดภาคตะวันออกส่งแอลกอฮอล์เรียบร้อยละเดี๋ยวพรุ่งนี้เต้ยก็ไปทำหน้าที่ของหน้าที่หลักของเพจของตัวเองกันต่อนะครับก็ติดตามหาคนที่พลาดพรากจากกันช่วงนี้ก็จะเดินทางละเดินสายละนะครับแต่ก็ลูกเพจ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็ ทำตาม มาตรการป้องกันโรคให้ได้มากที่สุดนะครับเคร่งครัดให้ได้มากที่สุดนะครับ
ชื่นชอบใหญ่เลยตรงนี้เมื่อกี้ลอง test เจลล้างมือกันเมื่อกี้ชอบ
อ๋อเจลลองเจลกัน ชื่นชอบเจลแอลกอฮอล์กัน เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำนะครับ คนละไม้คนละมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ Hand sanitizer นะครับ เรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค เดี๋ยวเราปิดจ็อบส่งแอลกอฮอล์กันที่นี่เนาะที่จังหวัดสระแก้ว ครับ วันนี้ก็จะเป็น จังหวัดสุดท้ายนะครับจังหวัดสระแก้วของสายตะวันออกนะครับสวัสดีครับพี่อารมณ์ฮอต วันนี้เราปิดจ็อบส่งแอลกอฮอล์สายตะวันออกนะครับที่จังหวัดสระแก้วเนาะ จะได้ให้ลูกเพจดูพี่เต้ยกับทางทีมงานเนาะได้ถ่ายรูปไปพร้อมๆกัน อืม <laughs> โอเค โอเคครับ ลูกเพจถือว่าส่งมอบแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะครับ งั้นเดี๋ยวขอปิด Live ตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกเพจที่ติดตามนะครับผม